กลุ่มทุนกาตาร์ที่นำโดยชิคยาซิมบินฮามัดอันทานีเตรียมยื่นข้อเสนอซื้อทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบที่ 2 ด้วยมูลค่าสถิติโลก โดยชิคยาซิมและเซอร์จิมแรดคลิฟมหาเศรษฐีชาวอังกฤษ ทั้งคู่คือ 2 คนที่แสดงความต้องการเทคโอเวอร์แมนยูไนเต็ดมาจากตระกูลเกลเซอร์ ซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งคู่ต่างก็ยื่นข้อเสนอซื้อทีมปีศาจแดงในครั้งแรกที่ราคา 4.5 พันล้านปอนด์หรือประมาณ 100,000 ล้านบาท อย่างไรก็ตามตระกูลเกลเซอร์ตั้งราคาไว้ที่ 5,000 ล้านปอนด์หรือประมาณ 200,000 ล้านบาท ทำให้ข้อเสนอแรกต้องหยุดเจรจาไป ทั้งนี้มีรายงานว่าชิคยาซิม พร้อมเพิ่มเงินสำหรับการยื่นข้อเสนอซื้อทีมรอบที่ 2 ซึ่งเจ้าตัวพร้อมที่จะเพิ่มเงินเป็น 5,000 ล้านปอนด์ ซึ่งหากเป็นจริงจะทำให้กลุ่มทุนกาตาร์ได้เปรียบกว่าแรดคลิฟมาก เพราะมหาเศรษฐีชาวอังกฤษไม่พร้อมที่จะยื่นข้อเสนอในระดับ 5,000 ล้านปอนด์ นอกจากนี้หากตกลงกันได้ที่มูลค่า 5,000 ล้านปอนด์ในการเทคโอเวอร์แมนยูไนเต็ดจะทำให้กลายเป็นสถิติโลกใหม่ในการซื้อสโมสรกีฬา โดยทำลายสถิติเดิมที่เคยทำไว้ในการซื้อทีมอเมริกันฟุตบอลเดนเวอร์บรองโกสทีมในศึก NFL ของสหรัฐอเมริกาเมื่อปี 2022 ด้วยมูลค่า 3,000 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1.5 แสนล้านบาท